ขอแรงงานเราอืม
ทำไม่เป็นอะทำไงอ่ะ
เซ่รอไปรถเลย ต้องหนุนล้อก่อน
แล้ว
เดี๋ยวให้ให้เขาทำให้เราดูดีกว่าเอาแอมได้นั่งหนึ่งออมแอม ให้ไปเอาออมแอมก็ได้นั่งหนึ่งมาให้ครูมาอันนั้นแหละ
มองค่ะ ถ้าหนูขับรถมาหนูก็มองเลย
นี่ ว่าเขาทำอะไรกันใช่ไหม
ใช่
อ่าดูการงัดของเขา
แล้วเมื่อไหร่จะมีหลังคา
ถ้ามันไม่ก้มมองก็เห็นแต่หลังคาเออ
อู้ โอ้
อ่าดู
โอ้ no
โอ้อาจจะดึงมาเพื่องัดง่ายขึ้นเพราะน้ำจะช่วยค้ำให้ ค้ำรับน้ำหนักให้ อืม อ่ารุนรุนจะรุนไม่ใสอืม เออก็ละบางทีนูกี่งัดดูนะ
มันมีชั้นสองแต่ว่าชั้นสองมันจะบัง อุ้ยกิ่งทำบาปว่ะ
เอามาออกเอานี่ไปทับเลยทับไอ้ตรงโคนไม้เลยเออ
ขี้เกียจลุกเลย
ก็มาซอนะ แต่เกลือยาเอง
ต่อยกันไหม นอนดูนี่คนฉลาดเขาทำกัน
อ๋อนี่รักคุณน้องตรงนั้นแหละห่มเลย โผล่แต่หน้าออกมาโผล่แต่หน้ามาหายใจอ่ะนิดเดียว <laughs> แล้วยุงกัดอ่ะ
มันก็จะประมาณนั้นแหละ
อืม เออด้วย นี่ยนกวนนี่นี่ อืม ใครจะได้ใช้บริการ <laughs> ขึ้นไปนั่ง <laughs> อย่าอื่นไหม <laughs> เออปฐมฤกษ์
ขึ้นไป ให้ครูก่อนสิ ร้อน อย่าตกลงมาเด้อ ก็เคยตกตกลงนั้น
พวกนั้นมีความพยายามมากอะไม่ต้องห่วงเขาเซียนแล้ว จริงๆได้อยู่บ้านอ่ะ
เซียน
เขาเซียน ปากตัวนึง เราจะเอายาดมกับเขาไว้นะ
ขาดที่ไหน
เอ็งเน็บเอ็งเน็บไปที่หมวก
โอ้ดูผู้ชม ดูผู้ชม หรือผู้พักผ่อนไม่รู้ <laughs> ผู้ชมหรือผู้พักผ่อน อืม ส่วนผู้ชายก็เก็บมะม่วงอืม
เราจะมาเป็นไส้กรอกนะจะให้ใส่ยังไงกี่แก้ว ก็เหน็บไว้ไง
มามานัดเสื้อกันใส่ที่ผู้ชายมันถึงสีเหมือนกัน อืม อ๋อเสื้อนี้นะอืม
อุ้ย
กูอยู่ในนี้โต๊ะกูไว้ตั้งเยอะเห็นไหม
ใช่
ยังไม่อยากให้เฉยหรอกเดี๋ยวกีฬาเดี๋ยว
น่ารัก
ไอ้จริง
มันทำอะไร
มันน่ารัก
ไส้กรอกยักษ์นึงด้วย
นะดูวิธีเขา เขาจะกดทิ้งไว้อันนี้อยู่สูงนี่เขาจะดันขึ้นง่ายอีก อืม นะดูวิธีการคิด
ก็ดัดแปลงเหรอ
ไหน นี่อันนี้เขาทำเองหมดอ่ะ รถสวัสดีครับโอ้